วันนี้มาทำเมนูไข่ผัดซอสใส่หมูสามชั้นกันค่ะ เมนูนี้บอกเลยว่าตำนานมาก เป็นเมนูที่มี story เยอะมาก เพราะว่าเป็นเมนูที่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กนั่นเอง ด้วยความที่เราเป็นพี่คนโตแล้วก็มีน้องชายคนเล็กที่ห่างกันสิบปีเลยนะคะ และเราก็ต้องเป็นคนเลี้ยงน้องเอง เพราะว่าพ่อกับแม่ไปทำงาน และนี่ก็คือเมนูยังชีพของพวกเราค่ะ แต่บางมื้อก็ไม่มีหมูนะคะ ก็จะมีแค่ไข่อย่างเดียว แล้วเราก็จะมีซอสติดครัวไว้ตลอด โตขึ้นมาเมนูนี้ก็กลายเป็นเมนูที่น้องเนี่ย request ให้ทำบ่อยๆอยู่ตลอดเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็กินแล้วจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็ม ในส่วนของวันนี้เมย์จะใช้ไข่ทั้งหมดสี่ฟองเลยนะคะ แล้วก่อนหน้าเนี่ยเราก็จะมีผัดหมูลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ผัดให้สุกนะคะ แล้วก็เกลี่ยไว้ข้างๆค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ที่เตรียมเอาไว้แบบนี้เลย แล้วเราก็ขยี้ไข่ค่ะทุกคนให้ไข่สุกเลยนะคะ พอไข่สุกแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ในจานก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำน้ำซอสกันค่ะ อันนี้จะเป็นซอสพริกแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ เมย์ใช้อย่างละห้าช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากที่เราโคเลซอสให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ที่เราผัดเอาไว้ค่ะลงไป ชิมรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ ฝั่งนี้จะชอบหวานนำเปรี้ยวตามแล้วก็เค็มปลายค่ะ โรยผักชีปิดท้ายเพิ่มความหอมนะคะ หลังจากนั้นก็พร้อมทานได้แล้วค่ะทุกคน กินกับข้าวร้อนๆก็คือฟินมาก อันเนี้ยก็คือเมนูในตำนานที่แบบสองคนพี่น้องจะจำได้ดี แล้วก็ชอบทำกินกันบ่อยๆ ถึงแม้ว่าจะโตแล้ว เพราะเป็นเมนูในความทรงจำที่แบบยังชีพของเราสองคนมาได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็กลายเป็นเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งที่เราชอบกินกันค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ